ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ป่าเขียวนะครับ สิมาบอก เรานะครับ สมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับ มีอะไรบ้าง ที่สามารถนะครับหยิบจับใส่สอยได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีคุณประโยชน์ทางด้านอาหาร แล้วก็มีคุณประโยชน์ทางด้านยาสมุนไพรนะครับ มื้อนี้ป่าเขียวมีเวลาสิได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก่อนสิไปลู่ไปเรียนนำกันกับป่าเขียว ขอฝากช่องน้อยๆของป่าเขียวในเด้อครับ คันมี ประโยชน์หรือว่าถูกใจ ให้พ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามบอกต่อๆกันไปเด้อ อันที่เห็นอยู่ทางหน้าพี่น้องนี่สามหัวสิมีแทบจะทุกครัวเรือนเลยนะครับ คันผมบอกไปแล้วจำบ่ได้เอาปากกามาจดเอาเด้อพี่น้อง เป็นหยังป่าเขียวถึงใส่ถุงมือนะครับ เวลาหยิบจับใบสมุนไพรอันใดก็อย่าป่าเขียวสิใส่ถุงมือนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคนะครับ บาดนี้ป่าเขียวสิบอกพี่น้องนะครับ ผู้ใดนะครับ ห่วยคันกล้องมันสั่นก็กราบประทานอภัยแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าขาตั้งกล้องมันหักครับพี่น้อง คันภาพบ่ชัดนะครับ เสียงบ่ชัดนะครับ หรือว่ามันสั่น ติเตียนผมมาได้เด้อครับเด้อหรืออิหยังผิดพลาดก็ติเตียนมาได้ใต้คอมเมนต์ล่ะครับพี่น้อง ป่าเขียวบ่ว่านะครับสิได้แก้ไขปัญหาต่อไป นะครับ อันนี้เป็นหอมหัวแดงนะครับ หอมหัวแดง บัดนี้ป่าเขียวสิบอกหยังสูตรหยังสูตรนี้เป็นสูตรละลายไขมันในเส้นเลือดอีกหนึ่งสูตรเด้อครับ มันสิมีบักหลายสูตรเด้อครับพี่น้อง ผมเคยบอกคนเฮ็ดกินหลายคนแล้วนะครับ พี่น้องกะถือว่าดีเติบอยู่นะครับซอยบรรเทากันไปได้หลายเติบนะครับ เส้นเลือดของพ่อแม่พี่น้องนี่บ่ว่าสิตีบแล้วกะยา ตันแล้วกะยา แตกแล้วกะยาพี่น้อง เอาสมุนไพรเข้าไปบำบัดหรือเข้าไปทะลุทะลวงละลายไขมัน แม้สิละลายบ่เบิด กะบรรเทาได้เด้อพี่น้องเด้อ สมุนไพรมีอันใดแน่เฮ็ดกินจั่งใดแน่ป่าเขียวสิบอกนะครับ หนึ่งนะครับ ให้เอา หอมหัวแดงนะครับ หอมหัวแดงนะครับ หนึ่งหัวเอ้ยหอมหัวแดงสามหัวเด้อครับเด้อ นี่เด้อ หนึ่งสองสามนะครับเอาสามหัวเด้อ แล้ว บ่แม่นสามแง่งเด้พี่น้องคันสามแง่งเขาต้องแง่งออกไปโลดนะครับบีออกไปเป็นแง่งนะครับ อันนี้คือสามหัว ไม่ว่าหอมหัวแดงจะใหญ่หรือเล็กขนาดไหนก็ให้เอาสามหัวไปเลยนะครับ เอาสามหัวแล้วก็กระเทียมสามหัวนะครับ กระเทียมนี่สามหัวเด้อครับเด้อ บ่แม่นสามแง่งนะครับ ให้เอากระเทียมสามหัวนะครับ แล้วก็ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งยอดสีแดงๆ นะครับ ยอดสีขาวๆ ไม่ต้องเอานะครับ เอายอดสีแดงๆ นะครับ คันมันบ่แดงคัก มันสิมีปนขาวน้อยหนึ่ง มันก็แดงๆ เขาเอิ้นว่าผักบุ้งแดงนะครับ ให้มันเกิดอยู่ตามท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮานั่นล่ะครับ ที่เขาบ่ใส่สารพิษสารหยัง หลกมาเทิงยอด เทิงหมาก เทิงดอก เทิงใบ เทิงฮากมันโลดครับ เอามาละมาล้างดีๆ นะครับ แล้วก็สับนะครับ สับเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ สิตากแดดก็ดีนะครับ บ่ตากแดดก็ได้นะครับ ให้เอามากำมือหนึ่งนะครับ ผักบุ้งแดงหนึ่งกำมือ กระเทียมสามหัว หอมหัวแดงสามหัว แล้วพี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆ ให้เอามีดแกะออกดีๆ บาดเอามาสามหัวแล้ว บางเจ้าเอามาขายให้เฮาน่ะ มันสิมีเชื้อราอยู่ข้างในนะครับ นี่ มีเชื้อราอยู่ข้างใน เฮาแกะออกดีๆ ให้มันเหลือแต่เนื้อของไอ้หอมหัวแดง แล้วก็ล้างให้สะอาดนี่ครับ ดำๆ แบบนี้ เห็นบ่ เฮาเอามีดปาดออกเลยครับ เอามีดปาดออกดีๆ กระเทียมคือกันครับ เฮาล้าง เฮาเอามีดปาดออกดีๆ อิหยังกะอย่านะครับ ก่อนเฮาสิกินสิใช้ เฮาต้องล้างให้ดีๆ นะครับ หอมหัวแดงสามหัว กระเทียมสามหัว ผักบุ้งแดงหนึ่งกำมือนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ ต้มใส่น้ำธรรมดาเฮานี่แหละครับ แต่ว่าหังใส่ 1 ลิตรนะครับ พี่น้อง ต้มใส่น้ำ 1 ลิตร ต้มประมาณ 15 นาทีนะครับ ตัวยาสมุนไพรมันสิออกจากพวกนี่นะครับ พวกหอมแดง กระเทียม ผักบุ้งแดงนะครับ มันสิออกนะครับ ตัวยามันสิออก แล้วก็ยกลงมานะครับ เอากาน้ำร้อนลงมา หรือหม้อดินแฮ่งดีครับ หม้อดินลงมานะครับ มันมีผ้าขาวก็ห่อใส่ผ้าขาวแฮ่งดีพี่น้อง สิได้หม้อดินนี่มันดีเด้เนาะพี่น้อง หม้อดินนี่ เฮาเอามาบัดนี้ เฮาเอามารินใส่แก้วนะครับ วิธีการกิน กินแบบใด ป่าเขียวคือมีแต่บอกโตสมุนไพร วิธีการกินนะครับ ก่อนอาหารเด้อ คนที่บ่เป็นโรคกระเพาะ ถ้าคนที่เป็นโรคกระเพาะนะให้ดื่มหลังอาหารนะครับ กินก่อนอาหารเด้อนะครับ กินมื้อหนึ่งให้กินได้สองแก้วนะครับ เช้าหนึ่งแก้ว เย็นหนึ่งแก้วนะครับ ติดต่อกัน 7 วัน แล้วก็หยุดไป 3 วัน ติดต่อกัน 7 วัน หยุด 3 วัน แล้วก็กินไปเรื่อยๆ จนฮอดเดือนหนึ่ง 2 เดือน 3 เดือน แล้วให้ไปตรวจเบิ่งว่า เส้นเลือดที่มันตีบแล้วมันดีขึ้นบ่ ไขมันที่มันอุดตันเนี่ยมันสิดีขึ้นบ่นะครับ บ่ว่าสิส่วนใดก็อย่าเด้อครับ ในสมอง ในหัวใจ ในกระโตเฮาเบิดครับ เส้นเลือดตีบ เส้นเลือดตัน แตกแล้วก็อย่า ตัวนี้สิซ่อยไปบรรเทาเลยนะครับ คันเฮาสิกินสดมันก็ขื่นนะครับ หินๆ ออกฮูดังเลยครับพี่น้อง กระเทียมคือกันมันขื่น เอาสูตรนี้ไปใส่เลยกินง่ายนะครับ บาดนี้ยังบ่พอครับ ถ้าอยากให้มันดีไปอีกกว่านี้ ให้เอายาหอมนะครับ ตามร้านค้าแพทย์แผนไทยทุกแห่งนะครับ ยาหอมจะยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ฟังดีๆ ยาหอมยี่ห้อหยังกะยา เอาอันนี้รินลงมาแก้วหนึ่งละ น้ำต้มสมุนไพรเฮานี่แก้วหนึ่ง แล้วก็เอาตักใส่จักหน่อย คนใส่ให้มันอุ่นๆ กิน ผมบอกเลยห้ามกินร้อน แต่ให้กินอุ่นๆ หรือเย็นไปเลยก็ได้นะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ เอาย้ำเด้อ กระเทียมสามหัว หอมหัวแดงสามหัว ผักบุ้งแดงหนึ่งกำมือ ต้มใส่น้ำ 1 ลิตร ดื่มเช้าแก้วเย็นแก้วนะครับ ต้มครั้งละ 15-16 นาทีมันก็ออกแล้วล่ะครับ ตัวยา แล้วบาดนี้รินน้ำออกให้เบิดนะครับ เอาตัวยาหั้นไปผึ่งแดดผึ่งลมไว้ บ่ให้มันบูด คันมันมีอาการอยากบูดแหน่จักหน่อย เอาถิ่ม เฮ็ดใหม่นะครับ เน้นนะครับ ความสะอาดมาเป็นหลักเด้อนะครับ ความสะอาดมาเป็นหลัก นี่คือสูตรผักบุ้งแดงเด้อครับเด้อ เอา คันเฮ็ดบ่เป็นหรือว่าจั่งใด ให้คอมเมนต์มา เดี๋ยวสิไปตอบในคอมเมนต์เด้อครับพี่น้อง คลิปนี้มันสิโดนโพด ป่าเขียวขอลาไปแต่เพียงส่ำนี้ กราบสวัสดีครับ